สวัสดีครับ พบกับบัตจอมแล่นยายจอยคืนที่สองค่ะ วันที่สอง
มาทายกูได้
โอ้ย อืม มาตื่นแล้วเหรอ นอน
อาจารย์จ๋า
นอนไปเหอะนอนไปหลับตา เอ็งเอ็งไป บัดก็นอนมาถึง
แบบว่าแบบคุยกันยังมันมาเกาหูอย่างเงี้ย
อ่าออนก็นอนเหนื่อยพักผ่อนนะคะ ถ้าจะกินข้าวก็บอก คืออะไร
เกาหูยาวๆคือ
ยายจ่อยก็เสียงมีเสียงแล้ว เขาให้กินน้ำจิบจิบน้ำอะไรแล้วบ่ งดน้ำงดอาหารอยู่ โอเคงด มือใดเราจะให้กินน้ำได้
มื้ออื่นพุ่นละพรุ่งนี้
โคตรปัญญาอ่อนเลย
บ่เอื้อมคือเก่าแล้วบ่
อ้อนเนี่ยนะอ้อนเนี่ยนะ
พระพักตร์
เอ้าเหยียบอ้อนเนี่ยนะเอ้าเอ้าเอ้าเหยียบอ้อนเลยนะ
ละเอื้อ
เออ
เหยียบอ้อนเลย แล่นไปแล้วหวานเอ้าแล่นนี่ลีเด้อหวานตื่นขึ้นมาก็แล่นเด้อหวาน
บัดจอมแล่นเนาะ
เอาเอาเอาแล่นเลย
เออเออ
โอ้ยยิ้มเปื่อยๆบัดจอมแล่นนี่
ไปละไปละไปตู้เย็นละของชอบ
ของชอบเขา
เปิดม่านแล้วถึงจะมองเห็นมัน
เอาออกแล้วเอามีดออกเอามีดออก
โอ้ยหยุดก่อนหยุดก่อน มีดอยู่ไหน เบิ้งแม่ออก แม่ว่ามีดมามองออก อ๋อไม่มีอะไร
ใคร
ของป้านี้อย่าไปจิบนะ ห้ามไปดูดนะ โอเค